ค่อยๆเดินนะเบญจวรรณ
ดีแล้วจ้ะ
เบญจวรรณน้อง ยิ่งท้อง ยิ่งสวย
ปากหวานจริงนะ
ลูกอ่อนกินกล้วยบ้างไหม
โอ๊ย นี่ พี่สมชายทำอะไรเนี่ย
เอ้า ทำไมเหรอ กลัวโดนตาลูกไง
นี่น่าเกลียด
ก็จะเล่นกับลูกสักหน่อย
มาจิ้มอะไรเล่า
กินไม่ได้
ไม่ได้ พี่เลนนะ
เบญจวรรณน้องยิ่งท้องยิ่งสวย ลูกอ่อนกินกล้วยบ้างไหม
ไม่แล้วจ้ะ
บอกสิว่าพ่อ สมชายลูกหญิง ลูกชายก็เท่ ถนอมลูกหน่อยนะน้อง
รู้แล้ว
ผัวขอร้องลูกรัก
ไม่ต้องห่วงนะ
อย่ากินมากนอน มาก จะคลอดลูกยาก ไหน
รู้แล้วจ้ะ
พักผ่อนเถิดน้องท้องเริ่มแก่ สมควรดูแต่ ลิเก
ดูแต่ลิเกไม่เบื่อบ้างไง
จำไว้นะ ไม่เบื่อหรอก
เข้าใจ พูดจา ชี้แจง
ทำไมล่ะเบญจวรรณ
ตลบทะเลง หลอกล่อ ไม่นานพี่ก็ กลับกลาย
อย่าพูดแบบนี้สิ
ที่น้องร้องไห้ หันเห พี่คือพ่อพระ ที่พึ่ง ที่น้องสุดซึ้ง เลื่อมใส จงเก็บชีวิต น้องไว้
จ้ะ
อย่าปล่อยมันให้ ว้าเหว
คิดมากนะเบญจวรรณ
ถ้าผัวไม่รวม รวม เรือนน้ำตา จะเปื้อน สายเปรม
เบญจวรรณ
ไม่ต้องห่วงนะเบญจวรรณรู้แล้วล่ะจ้ะ
อย่าคิดมากนะตอนนี้เบญจวรรณก็ท้องได้สามเดือนแล้วด้วย อย่ามัวแต่คิดเรื่องที่ทำให้คิดมากรู้หรือเปล่า
แต่ว่า
เบญจวรรณรู้แล้วจ้ะพี่
พี่เป็นห่วงนะลูก
อีกคู่นี้ท้องกี่เดือนไม่รู้
มาจะได้
โอ้โห
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
กูกลัวมึงทิ้งอ่ะ
กลัวกูทิ้งกูจะทิ้งมึงได้ไงวะหลักฐานทนโทษอย่างเงี้ย เอ้ยนี่มึงท้องลูกหัวมันสี่เหลี่ยมมั้งเนี่ย
อ๋อมาพอดีเลยลุงหล่อน
เร็ว
ดูพี่แมวสิ
โอ้โหพี่แมว
รูปร่างเป็นไง
โอ้โหพี่แมว
ทำไม
มึงท้องกับกูแล้วมึงมาสบก็ตาคนนี้ด้วยเปล่าเนี่ย ดูแล้วเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมมึงเนี่ย
โอ้พี่แมว
มึงมานั่ง
ทำไมมันอะไรน่ะพี่
ท้องไง
ว่ายังไงเบญจวรรณ
มันอะไรเหรอพี่แมวเนี่ยมันคืออะไรเหรอพี่
โอ้โห
ท้อง
ท้องท้องปวดหลัง
ทำไมมันใหญ่โตขนาดนี้ล่ะพี่แมว
จะไม่ใหญ่ได้ยังไงล่ะไอ้นี่ก็ทิ้งทั้งคืนเนี่ย
จะ ไอ้แมวกูอายเขา
อะไรจะขนาดนั้นพี่แมว
เอาเอายังไม่หยุดพูดอีกควาย
อะไรนะพี่แมว ลุงหล่นเขาทำไมอ่ะ
เปล่าบอกว่ามันดูแลลูกทั้งคืน
อ๋อ
อ๋อนี่พี่แมว
แล้ว
ท้องกี่เดือนเนี่ยฮะ
ใช่
กี่เดือนเหรอ ไม่รู้เหมือนกันน่ะนับไม่ทันว่ะ
อีแมวพูดผิดแล้วมึงอ่ะต้อง อายเขาแค่ผ่าน
อะไรของมึงเนี่ย
กูอายเขาอ่ะ
สรุปแล้วกี่เดือนเท่ากับเบญจวรรณนะเนี่ยสามเดือนทำไมใหญ่โตขนาดนี้
พี่ว่าพี่คงเป็นท้องมารนะสมชาย
ต้องมีหลายตัวแน่ๆ
เอ๊ะคนนะ
คนนี่บ้าไม่ใช่ลูกยุง
พูดดูดีนะ
เบญจวรรณ ใครเนี่ย
ฮะ
มี
เมาแน่นอนอย่างนี้เมาแน่นอน
พวกมึงเปล่า
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ว่ายังไงจ๊ะพี่สมชาย
คุยกันไป
เราอยู่ด้วยกันมานะจนตอนนี้นะเบญจวรรณก็ตั้งท้องได้สามเดือนแล้วด้วย พี่พ่อปางน่ะไม่เคยถามเบญจวรรณเลย ว่าพ่อแม่เบญจวรรณเขาเป็นใคร แล้ว อยู่ที่ไหนนะจ๊ะเบญจวรรณ
เบญจวรรณมีพ่อแค่คนเดียวจ้ะ
อ๋อ เบญจวรรณมีพ่อแค่คนเดียวและพ่อเบญจวรรณเขาชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
พ่อของเบญจวรรณเขามีชื่อว่าพ่ออาจจ้ะ
อะไร
เบญจวรรณขอโทษนะเบญจวรรณก็ลืมบอกพี่ไปเลย
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะเบญจวรรณ คนเราสมัยนี้เนี่ย คนที่ชื่อว่าอาจ ก็มีถมไปพี่อยากจะรู้ว่า พ่ออาจของเบญจวรรณเนี่ย เขา เคยทำงานอะไรบ้างหรือเปล่า
พ่อของเบญจวรรณ เมื่อก่อนนะนะพ่อเขารับราชการอยู่ในเมืองหลวงเขาได้รับตำแหน่งเป็นถึงขุนอาจเลยนะจ๊ะ
พ่อคุณอาจ
ใช่ พี่สมชาย เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
พี่ไม่สบายหรือเปล่า
ใส่พี่แพ้อากาศนะจ๊ะเบญจวรรณไม่มีอะไร
ไม่เป็นไรแน่นะ
จ้ะ
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
หืม
มึงเกาท้องกูทำไมเนี่ย
อ้าวก็มึงตั้งครรภ์ มึงเลยเกาให้อ่ะ
ไม่ต้องเดี๋ยวท้องลาย
อ้าวเหรอไม่เกาแหละ
อืม
มึงมีพ่อมีแม่เขาบ้างไหมล่ะ
พ่อแม่เหรอ
อืมมีไหมจะได้ไปไหว้เขา
ตายหมดแล้ว
เอ้า
ก็เหลือแต่พี่ชายอยู่คนเดียวนั่นแหละ
อ๋อยังดียังดีแล้วพี่ทำมาหากินอะไร
เอาพี่กูเนี่ยไม่ธรรมดานะ
เป็นอะไร
เป็นมือปืนรับจ้าง นี่
ทำไม
ฆ่ามาเก้าสิบเก้าศพแล้วเหลืออีกศพเดียวครบร้อยเลยว่ะ
แต่จะกูใช่ไหม
เออ
เออคือ
เบญจวรรณ เดี๋ยวเบญจวรรณรอพี่ตรงนี้นะ
เรื่อง
จะดื่มน้ำหรือเปล่าหรือว่าพี่จะไปทำธุระข้างนอกสักครู่หนึ่ง
อ๋อไม่เป็นไรหรอกจ้ะ
อ่ะไม่เป็นไรใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวรอพี่ตรงนี้นะพี่จะรีบไปแล้วรีบมานะจ๊ะ
รีบมานะ
จ้าจ้ะ ลุงรน
หืม
พี่แมว
พ่อเป็นมือปืนด้วยอ่ะ
พี่แมว
พ่อมือปืนน่ะ
คุยอะไรกัน
พี่
ความลับอ่ะ
ลุงหลอน ทำยังไงดีนะลุง แย่แล้วลุงหลอน ลุงหลอนรู้ไหมว่าเบญจวรรณเป็นลูกสาวใคร
ลูกสาวใคร
เบญจวรรณเป็นลูกสาวของพ่อขุนอาจนะลุง
ฮะ จังหวะนี้เป็นลูกนะ
ใช่ลุงหลอน
เฮ้ยมึงมึงเคยได้ยินไหมเขาว่ากันไว้ว่าเนี่ยคนเลี้ยงน้องทำเมียมันเหี้ยหลังหลัง
ลุงหลอนจะพูดทำไมเนี่ย ก็รู้แล้วก็ไม่ต้องพูดเก็บเอาไว้
แล้วเอาไงเนี่ยอยู่ไม่ได้อยู่แย่เลยนะ
แต่ ที่สมชายทำไปนี่สมชายไม่รู้จริงๆนะลุงหลอน
เออ
ใครจะไปคิดเล่า สมชายอยู่รับผิดชอบก็ไม่ได้ ถ้าพ่อคุณอาจกลับมา พ่อต้องฆ่าสมชายตายแน่ๆเลยลุง
เออ
คุยอะไรก็ไม่รู้
มีวิธีเดียวอะต้องหนีอย่างเดียวเลยนะตอนเนี้ย
แต่ทำไปแล้วมันก็ไม่ดีสง สงสารเบญจวรรณนะลุง
เออมันก็น่าสงสารอยู่หรอกแต่มึงทำไงได้มึงจะเอาชีวิตแรกเลยป่ะล่ะเอาชีวิตแรกมึงก็อยู่ได้
เอาแบบนี้แล้วกัน ถ้าอย่างเดี๋ยว ลุงหล่นไปหลอกให้พี่แมวหลับ ส่วนเบญจวรรณเดี๋ยวสมชายจัดการเองนะลุง
เออ
นอนจะเบญจวรรณ
เอาละลุง ต้องแบบนี้ก่อนแล้วค่อยแก้ไขกันทีหลังนะลุงนะ
เออ
ฉันรู้แล้วนะ
อย่าให้ใครรู้นะลุง
น้องน้องดี
รอพี่สมชายก่อนสิ
ลูกมึงจะเป็นดาวซินโดรม บอกให้
พี่สมชาย
แมว
จ้าเบญจวรรณ
อะไร
นอนเถอะ
พี่เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
นอนเถอะนอน
ทำไม
จะนอนน่ะ
มึงจะทิ้งระเบิดกูไง
จะ อีแมวเจ็บกูอะไรของมึงเนี่ย
นอน
มึงนอนให้เป็นสุขบ้างเถอะ
เบญจวรรณ
พี่เป็นอะไรหรือเปล่า
เมื่อครู่นี้เนี่ยพี่ออกไปข้างนอกมา อากาศเนี่ยกำลังดีเลยพี่ว่าอากาศตอนนี้เนี่ยมันเหมาะที่จะให้เบญจวรรณหลับพักผ่อน ดีไหมลูกโตมาจะได้แข็งแรงนะ
ก็ได้จ้ะ
หิวข้าวหรือเปล่าเอาเป็นว่าเบญจวรรณหลับถามว่าหิวก็เรียกพี่ได้เลยนะ
ได้จ้ะพี่
นี่นะ
พี่นอนกับเบญจวรรณนะ
จ้าพี่ไม่ไปไหนหรอก หลับให้สบายนะ เบญจวรรณ เบญจวรรณ พี่ขอโทษนะเบญจวรรณ พี่สมชายไม่รู้มาก่อน ว่าเจ้าจะมาเป็นน้องสาวของพี่ แล้วพี่ก็ไม่รู้ ในเมื่อมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา พี่สมชาย จะต้องแก้ไขมันยังไงดี เอาเป็นว่า เราทั้งสองคน ทำบุญร่วมชาติ แต่งงานร่วมขันไว้เพียงแค่นี้ พี่อยู่ไม่ได้ ถ้าพ่อขุนอาจกลับมา พ่อต้องฆ่าพี่ตายแน่ๆเลยเบญจวรรณ ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้เกิดมาคู่กันนะเบญจวรรณ พี่ลาก่อน ก่อน จะลา น้ำตา นั่งมองภาพ เมียยิ้ม แต่ความเศร้า เงายิ้ม ถอยหลัง มาริมเฉลียง คงไม่ ได้จูบยอดชู คู่ชื่น เลยแอบสะอื้นข้างเตียง พี่มองหน้าน้อง ไม่สนิท มาเป็นคู่ชิด คู่ชื่น พี่อาจ ตันเตือน ก็สุดจะฝืนออกเสียง เบลคือน้องในท้องคือลูก เมื่อรักที่ผูก ด้วยเชือก พี่ตัดใจ หลายเรื่อง งดทางเลือก ทางเลี่ยง อภัยเถิดน้องพี่ขออภัย พี่สมชาย ขอลา บอกน้องเบน เป็นภาษา ใช่พี่จะมา เบนเยี่ยม ที่ไม่ใช่ฉันปัญญาชน แต่มี เหตุผล พอเพียง พี่ชาย
เมื่อสมชายเขารู้ความจริง
พี่ขอโทษ
ถึงแม้ว่าจะรัก แต่ก็ต้องทำใจครับ แต่ที่แท้จริงแล้วเขานั้นไม่ใช่พี่น้องกันครับท่านผู้ชม
พี่ชาย
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรติดตามรับชมการแสดงกันต่อนะครับ อืม ส่งไปจากพี่น้อง เหลืออีกคู่ครับไอ้นนท์จะทิ้งได้หรือไม่ครับ
มีแมว กูอยู่ไม่ได้หรอก กูไม่ยอมเป็นศพคนที่ร้อยของพี่มึง ลูกจ๋า ถ้าท้องแม่มึงแฟบเมื่อไหร่เดี๋ยวพ่อจะกลับมาซ้ำใหม่นะลูก ไปก่อน
ร้องไห้ กลายเป็นตลกเจ้าน้ำตาและแล้วเขาก็ต้องจากแต่นึกถึงลูกในท้อง ต้องหันเหกลับมาหาอีกแล้วครับเฮ้ย ไปแล้ว อีนี่ใจไวจัง
พี่สมชาย พี่แมว พี่แมว
อะไรเป็นจวน
พี่สมชายล่ะพี่ พี่สมชายหายไปไหน
โอ๊ย มันคงไปทำกับข้าวเองกินละมั้ง
พี่แมวไปดูสิในครัวมีหรือเปล่า
ทำไมเนี่ยเป็นจวนพี่กำลังนอนเลย
เร็วๆสิพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกโอ๊ย สมชายเอ้ย
เฮ้ย พี่จวน มีหรือเปล่า
ไม่มีว่าในบ้านนะ
และแล้วเบญจวรรณก็รู้ความจริง
พี่สมชาย
จวน
พี่สมชาย
ว่าสมชายพร้อมด้วยหลบหนีไปแล้ว
ยังไงวะ
พยายามวิ่งตามครับ มาแล้วครับลุงอา